เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่อ้อย
ฮัลโหลจ้า อันที่ไปสลองว่าเล่นท่าอยู่หันหลักกันเลยว่าเอาจองตัวสักหน่อยสันดอก พระ เอาติ ไม่ตัวข้างนอกก็แหละเอาตัวข้างนอกที่มุมมุมเดิมที่เคยนั้นนั่นแหละ จะพาน้องตาลพาไปนั่งตา <laughs> อืม โอเคครับผม ครับ
มาจะได้เจอบอสอีกทีนึงคือลงละครเลยนะนี่
ว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโกกิถอดสายกับอันนั้นวันที่สิบแปด
อืม
ทรงผมอะไรของพี่อะไรไม่ตอบ
มึงอยู่ไหน
สนามบิน
กูจองตัวแล้วเนี่ย
ผมอะไรน่าเกลียดมาก
กูจองตัวไปแล้วดินเนอร์มาแล้ว มึงเปล่ามา
เอ้า ไหนบอกว่าหนูต้องไปงานแบบ แอล จี บี ที คิว อะไรนะ
ก็เสร็จจากงานแล้วไม่ใช่หรอ
เจอหกโมงเย็น
กูจองตัวเวลาร้านเจียวห้างของคุณนายคนจะพกสูสแต็กเจ้าห้องมาต้องสแต็กอันรู้ๆดอก
ทำไมไม่ทำดีๆหน่อยเป็นดาราจ้ะ
มึงจะมาดินเนอร์สเต็กอยู่นี่กินเจ้าห้อนน่ะนะเพราะคุณนายน่ะนะ ใช้อันผู้ใหญ่เด้
นั่งคนละที่แต่เขากินกาแฟ
อ๋อเออนั่นล่ะกูจองตัวแล้วมึงโทรบอกคุณจริงจังได้ว่า กี่โมงกี่โมงอะไรน่ะ
เขาคนไทยจริงเหรอพี่
เอากูจองโต๊ะกับคุณนายสู้สิไม่ ตึกไปยกตี สู้ไม่ได้เหมาะสมกันปะนั่น ไม่หรอก
โอเคแค่นี้แหละ
ฮัลโหลครับบอส ฮัลโหลครับ
เขาจะใส่
พอจ้านแล้วจากงานโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ครับบอส
อันฉันจองโต๊ะอะไรเหมือนแรงจองโต๊ะด้านเจ้ามาพวกคุณนายอะไรเด้อ
โอเคครับบอสสวัสดีครับไลฟ์สดอยู่บ่ครับ
ไอ้หดอยู่
บอกกันแล้วงานโรงเรียนกัน
เอามือหนึ่งคือรอแท้
ครับ
มือหนึ่งก็เป็นออโต้ดีแท้
โอ้ยเสร็จกล่องกันกล่องมั่ว
ปาดมั่วด้วยเป็นฟิวเตอร์ฟิวเตอร์มัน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 มั่วมันฟิวเตอร์แค่นั้น
เอากล้องสดครับ เป็นบอส
เออแต่ละ
กัน
ก็ได้ว่าซีซีกลุ่มผ้าก็ได้ไปจองโต๊ะยวน ร้านเจ้าหอมกับคุณนายเอียนตากแล้วมาพี่ทำไมไม่จองไปไม่จองอ่ะว่ามาแบบจองจริงเหรอโต๊ะเจ้าหอมกับคุณนาย พวกสู้หมอกับเจ้าหอมกับคุณนายจ้าไม่ได้หมอกับบนตึกบนหยางดอก
เอาคือมีแถลงการนี่คือเป็นตื่นเต้นเลยเนาะ
ผมมีแถลงการหยางดอกกับไปพูดคุยกันนี่ลากูจะกูจะไปซับซ้อ
บอกคือตื่นเต้นฟิว
กูจะไปซับซ้อพวกสู
ฟิววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์มีบรรยากาศแบบนี้โดนแล้ว
ได้เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวบอสจัดให้ณร้านเจ้าหอมกับคุณนาย
ใช่ครับ ไปถ่ายอัน ไปถ่ายรูปกันแล้วแล้วเดี๋ยวเสียอาบน้ำบอกไปรัดดอกครับ
รัดใส่นี่
เอาเสียอาบน้ำถ้าเสร็จถ่ายรูปแล้วก็เสียสี่หาหกโมงแรกพอดีแหละครับ
เออออกมาแต่ตัวรอเด้อ
ครับผมโอ้ยเดทแรกเนาะ บ้านจะตื่นเต้นในวันเดทแรกมันไม่ได้ถ่ายแรก
โอ้ ได้
โอเคครับ
จะรอชม
โอเคครับตั้งนี้นะพี่ไอ
กูมีไอแล้ว
แม่อย่าหัว แม่อย่าหัว
โอ้ย